สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาตอนเย็นนะคะ วันนี้นะคะแดดมาแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะออกมาปลูกดอกไม้นะคะ ตอนนี้นะคะนั่งอยู่ใต้ร่มเงานะคะ ตรงนี้นะคะจะมีต้นอชงโคอยู่นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะโตแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะมาลองปลูกต้นเบญจมาศนะคะ นี่ค่ะอยู่ด้านหลัง เพราะว่าคราวก่อนนะคะ ซื้อมาเยอะค่ะ เพิ่งไปเจอข้อมูลนะคะว่าเขาเออชอบแดดครึ่งวันนะคะ แต่ว่าครั้งแรกที่เราเอาไปลงเนี่ยชุดแรกเนี่ยนะคะ จะอยู่ฝั่งแถวๆเนี้ยค่ะ ก็แดดเต็มวันเลยนะคะ ก็เลยอยากจะลองปลูกตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นอ่าอยู่อยู่ในร่มนะคะ จะอยากจะลองศึกษาดูด้วยว่าเอ่อเขาจะเป็นยังไงจะ happy แบบไหนเพื่อที่เราจะได้แบบว่าถ้าเขาไม่ happy อ่าตรงที่แดดจัดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ย้ายทีหลังนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาปลูกตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ก็ว่างอยู่พอดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มุมนี้ก็ที่เรานึกภาพไว้นะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นแนวของชาฮกเกี้ยนนะคะ เหมือนเป็นรั้ว แล้วก็จะมีสีขาวของเดซี่ขาวนะคะเอ่อฟูขึ้นมานะคะ ก็เลยเอามาปลูกตรงนี้ แล้วก็ปลูกไปห้าต้นนะคะ จะได้เร็วค่ะ แล้วก็เอ่อ ตรงนี้ค่ะ เบญจมาศนะคะ เอามาลองปลูกตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามัมนะคะ เราชอบสีนี้เพราะว่า เนี่ยค่ะ สีชมพู <laughs> แล้วก็ดอกเขาเหมือนเอ่อเหมือนบานชื่นเหมือนออสเทียสเปิร์มัมนิดนึงก็คืออยากได้ดอกที่แบบเปิด เปิดเป็นรูปดอกไม้เลยอะค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีแบบพวกฟูฟ่องนะคะ เป็นไม้ใบเป็นหญ้าแถวๆเนี้ยค่ะ ก็เลยเอาตรงนี้มาลงนะคะ จะได้ดูแบบว่ามีสีสันเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่เราปลูกนะคะ จะอยู่ตรงโน้นค่ะ ตรงโน้นที่ว่ามีแดดจัดอะนะคะ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าตรงไหนจะ happy กว่ากัน คือตรงนั้นเนี่ยมันยังย้ายได้อยู่ค่ะ แต่ก็ เราอยากจะลองดูเพราะว่าไหนๆก็ ซื้อมาแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้นเนี้ยถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆด้วยค่ะ ก็คือไม่ได้ว่าแบบจะตายไปซะทีเดียวนอกจากว่าถ้าเขาแบบว่าไม่ happy จริงๆก็ถึงจะตายค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเย็นนะคะ เริ่มที่จะแดดลับละ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะกำแพงตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำสีอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะปลูกต้นไม้อ่ะกุหลาบนะคะเลื้อย ซึ่งตอนนี้มีต้นโรบอยากย้ายมาต้นหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่ในระเบียงนะคะ โดนหนอนกิน <laughs> ก็ตรงนั้นตอนนี้หลายๆต้นเนี่ยคือย้ายออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปย้ายต้นนั้นมาเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ น้องโรบในระเบียงนะคะ ก็สภาพดูไม่ได้เลยค่ะ ขนาดโดนกินนะคะ ยังมีแตกใหม่มา แต่ว่าเขาคงไม่ happy ตรงนี้แล้วล่ะ เนี่ยค่ะ เห็นกิ่งไหมคะ โดนกัด และพวกที่กัดคือพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หนอนปลอกเป็น เป็นพวกเดียวกันกับที่กัดบิชอปของเราก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เลย จะย้ายไปเลยดีกว่า เนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะให้เขาอยู่ตรงนี้อีกต่อไปละ ตะแกรงนี้เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะย้ายไปด้วยไหม เอาแต่ต้นไม้ไปก่อนดีกว่าค่ะนี่ค่ะ ตุ้มรากของเขาอยู่ในกระถางมาประมาณปีหนึ่งนะคะ สรุปว่าเราย้ายตะแกรงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตะแกรงก่อนค่ะ นี่ค่ะ ติดเหล็กแล้ว สวยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราปลูกกุหลาบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เย็นย่ำแล้วนะคะ เปิดไฟเรียบร้อย มุมนี้ค่ะ ก็มีย้ายต้นกุหลาบโรบนะคะ เนี่ยค่ะ เอาที่วัด <laughs> เอาที่วัดหลอดน้ำมาวัดด้วยนะคะ ว่าเราติดตะแกรงตรงไหมนะคะ เพราะว่าตะแกรงสองข้างเขาไม่เท่ากันนะคะ เวลาวัดก็ต้องนี่ค่ะ ดูว่าหลอดน้ำเขา อยู่ตรงกลางหรือเปล่านะคะ ฝีมือใช้ได้ค่ะ เพิ่งจะรดน้ำไปนะคะ ทั้งกุหลาบแล้วก็ทั้งเดซี่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมาเกลี่ยดินดีๆ แล้วเอากาบมะพร้าวบังอีกทีนึง ก็เดี๋ยวเราจะลองดูอาการก่อนนะคะ ว่าจะต้องตัดแต่งเพิ่มไหมนะคะ เพราะว่ามันมีกิ่งแห้งที่โดนกินไปแบบหนักมากเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้เขามีใบออกก็ยังพอมีสัญญาณชีวิตอยู่บ้าง ก็เดี๋ยวเผื่อเขาจะแตกเองอยู่ค่ะ ก็ต้องรอให้เขาปรับตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้ากิ่งใหม่ แตกมาจากตรงตาใหม่นะคะ พวกกิ่งเก่าๆเราก็สามารถตัดทิ้งได้เลยที่แบบเสียหายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มุมนี้ พอมีตะแกรงแล้วก็ดูสวยขึ้นนะคะ เดี๋ยวต้องมาทำสีอยู่ดีค่ะ แล้วก็ตรงนี้ต้นเข็มปัตตะเวียเราคงจะแบบทำให้เป็นวงกลมแค่นี้พอนะคะ จะได้ไม่บัง ตะแกรงด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เบญจมาศค่ะ ยังไม่เห็นมากนะคะ เพราะว่ายังตูมอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะพลบค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้จะมี Verbena Serenity นะคะ เด่นมากๆเลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตอาการกุหลาบโรบอีกทีนะคะ ก็น่าจะโอเคนะคะ อาจจะดูป่วยๆตอนแรกๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นกลับมาค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ